วางให้ค่ายได้เลย เออ
ไลฟ์ตลอดเลยเหรอ โซเชียลนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ว่าไล่ตลอดทีนี้พักแล้ว
เดี๋ยวเขาก็เอาไปโพสต์ว่าไปซื้อข้าวพันตรงนั้นตรงนั้นเท่านั้นเท่านั้นเดี๋ยวเขาก็มีคนเข้ามาดู
เออ ซื้อข้าวที่วัดหลวง
เพจ นี่เพจของตัวเอง
ใช่ เออ
ผมไม่เอาเลย
ซื้อข้าวปลูก
ขี้เกียจ โซเชียลไม่น่าสนใจ
<laughs> ฉันข้าวปลูกข้าว
อืมใช่ใช่ใช่
มีข้าวหลายอย่างเลย มีข้าว หลายสายพันธุ์ มีพิษณุโลก มีหกหนึ่ง มี
เรียบร้อยจ้าไม่ต้องปิดหรอกฝนไม่ตก
มี
แล้วฝนตกก่อนก็ปิด
แช่ได้เลยฝนตกก็แช่เลย
เอาไปลง YouTube เหรอครับ เอาไปลง YouTube
เมื่อวานผมไปส่งสองดอก
เออ
เปียกฝนไปเลยถึงตัวลงบ่อเลย
ปิดแค่หวานได้เลย
ใช่อ่ะเขาจะลงบ่อ
ก็ปุ๋ยนี่ไง
อุ้ยนี่ผมซื้อมากรอบแล้วเผื่อไม่ได้ขาย ใช้ในกระสอบเดียวไม่ไหวแล้วน่ะ
ไกลโฟเซต
น่ะ
กระสอบหนึ่งเหรอ
ยากินยาบอก
เอา เอากระปุกนึงก็ เอายาฉีดหน้ากระปุกนึง
ไปไม่เสร็จเนาะ
เออ เอาไกลโฟเซตไปกระปุกนึง จ่ายตังค์ไปน้ำ เดี๋ยวไปเอาตังค์บ้าน ยาฉีดยาห้วยหมดบ่าดิ
บอมีแล้ว
เอายาห้วยหมดน้ำบ่บ่เอายาห้วยหมดน้ำบ่
แต่เราสิอันนั้นมันจะแบบตายไวครับตายดี
เออ
อันนี้ไปมาเสียไม่ใช่เหรอดูดซึมไม่ใช่เหรอ
เออ
ดูซึมครับ
ยังไตไว้
ครับอันนี้คือเขาจะดูซึม
ดูซึม ดูซึม
โอ้โหน้ำฝนตกไม่ตกเราจะทำนายังไงล่ะจ๊ะ อย่าบ่นสิ
<laughs>
ตกเกิน
ฝนแรงก็จะทำยังไงฝนแรงก็อยู่ไม่ได้นะ
ใช่
อืม ฝนแรงก็จะอยู่ไม่ได้เลย
ไปพ่อ
เพราะว่าแรงจริงๆแล้วจะไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรให้กินอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายอีกหน่อย
ไม่มีอาหารให้กิน
มารีวิวร้านข้าวปลูกที่
ปุ๋ยอะไร
ข้าง
เป็นแค่ดอกไม้จ้ะ ไม้ดอกในกระถางเนี่ยจะดอกดอกโตสีมันจะชัด
ปั๊มน้ำมัน บางจาก มีข้าวหลายพันหลากหลายมากเลย เออ ใครสนใจ
ที่นี่ขายข้าวเป็นหลักจ้ะ รับรองเรื่องงอก
ใครสนใจมา ซื้อสั่งซื้อได้เลย
อุดหนุน
ที่ แต
ไป่
ชื่อร้านไม่บอก เดี๋ยวรออีกหน่อย
ค่ะ เราจะไล่สุดนี้
เออ ข้าวปลูก
อยู่บ้านไลฟ์ไหม อยู่บ้านก็ไลฟ์ใช่ไหม คนมีเพจก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ บางทีมันมีผล แต่เป็นรายได้อ่ะ ทำเพจอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปรีวิว เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อน รองทงรองเท้า ทำงานเยอะเพียบชุดทำนา
ทำนา
ชุดทำนาหมวก เยอะเลย เออนี่ก็ เท่หมวกเท่มาก
ถ่ายเบอร์โทรหน้าร้านด้วย
เออถ่ายเบอร์โทรหน้าร้านเขาด้วยอย่าถ่ายร้าน
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโทรมาถามอะไรผมไม่ได้ไม่รู้
ร้าน เออ
ทางนั้นแหละทางทางคนเพจเจ้าของเพจนี่แหละ
ใช่
ถ่ายอะไรให้เสร็จก็ได้
เออ เดือนฟ้าร้าน ถ่าย ถ้าใครต้องการเรียนลูกค้าทุกท่านหยุดบนเสาไทยเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งห้าสาม ศูนย์สอง สามห้า โอ้ ติดต่อได้ที่นี่มีอุปกรณ์มียามีค่า มากมาย ที่ของ โอ้มียาฆ่าหอยด้วย มียาฆ่าหอยมี ฮะ ยานี่บ่เอาดิ แลนติดบ่เอาบ่ โอเคปิดคลิปแค่นี้